ฮันดอ มุดแดงฮันดอ <coughs> จะ ได้หักนอแล้วเหรอ ถ้ามาทำถนนนะมุดไปแล้ว ปักหมุด หนักนะ
ก็เลยมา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 
โอ้สำเลิกกว่าเก่าอะ ว้าว โอ้ โอ้ อุ้ยเอาเลยเฮ้ยยังหืม ยัง เป็นดง ดาวกรุงเทพ <laughs> ไป ไหน ไปฝากสาวยะ ไป นักนักหนาไปฝากสาวนะ
นับไปสักสาว
หมดแล้วนะ เอาไปข้างก่อน หนอรวกหนอรวก
น้องไม้สักสาวเทพเลยบอกดิ น้องจะได้หูแฮกที่รัวเลย
เอาว่าบัง
มาเอาหน่อไม้ไปฝากสาวกรุงเทพ นะ
เอาไว้
โอ้เหมาะก้าเอานะเออเอาดอกเหมาะนะ เออใส่ถุงได้ก็ได้ ใส่ถุงได้ก่อนก้า
แข็งไง เหมาะเหมาะ
อืม
บังปัดเนี่ยก้อยมือนี่นะ
อืมเอาไว้
อืมเออฮันดอก
เอาเบา
จัดเลย
แข็งสักดัก
เอาเหี้ยเหี้ย
เอาเบากับกว้างเอาก็ไปเดียวเอา
โอ้
อ๋อนั่นมัน
ไหวแล้ว
ต้นหัวแล้ว
มีกว้างตรงหัว
ต้นหัวของมันง่ายเลย
เนาะ มาจะไปหน่อยเนาะ นอรวกนอรวก นี่
บ่อยแล้วยังไงมันล้อมหัวแล้วล่ะ ต้องบนงาม
นี่บล้ำได้แค่นี้
ล้อมแล้ว
ก็เห็นเป็นเหมาะ
ไม่ชักนี่ดิอาจารย์ที่ว่า
เนี่ยกะเด่นนะกะ ฮันดอ มุดแดงกันดอก
น้อย
มุดแดงกันนะ
ตัวนี้
<coughs> กับ
กลางตรงนี้นี่
อืมมุดแดงไปทำดอก นี่มันแรงนะ
ฮะ
เห็นไหม ย่อยมาเอเลยเนี่ย
เนาะ
มุดแดงอ่ะ
ที่ไหน
ฮะ มันแตงจะมาเนี่ย
อ๋อ
ย่อยขนาดแล้วเนาะ แค่มุดปูนอ่ะ
อ๋อนี่นี่
เออมันแตงมาเอ๊ะกะ
เอากลางนี่แหละ
อ่า อีกหน่อยจะเป็นถนนแล้วครับตรงนี้ ข้างสวนนี่ โดนเวียนคืน เวียนคืน ไม่สัก โอ้จะไม่ได้มาแล้วนะ <coughs> จะ
นี่เหรอ
ไม่ได้หักนอแล้วเหอะ แค่มันทำถนนนะ
อ๋อเขาจะหักแล้วเขาจะตัดไม่หกนะ
<coughs> นี่ดอกเจ้าเนี่ย
โอ้ถึงได้
<laughs> ไหน
จะได้หรือไม่สักเลย แล้วกินน้อยเลย
ป่าไม่สักของคุณพ่ออ่ะ ไปแล้ว โดนเป็นถนน
ก็จะห่างขึ้นรถลืมไปเลย
โดนเป็นถนนแล้วครับ หมุด ปักหมุดไปแล้ว ปักหมุด เอานอไปฝากสาวกรุงเทพ
เชียงเลยนี่ มีเที่ยวนี่
อืม
หน้าเบิ่มดอก
พูดลูก
แถม
ไม่อยากห่างมาลืม
น้อยเหรอ
แค่น้อยนะ
นักล้ำเหลือหอมา ช้าเกินอะ มาช้าเกินนะ
บกบ
ปักมิดนะเหรอกี้
มือใส่ลูกเตี้ยวใช่ไหม โอ้พวกมีดกูไปหายเหรอมั้ง
เออ
โอ้ดำนี่
ผ่านใช้ถุงเตี้ยวแก้วไปไหนอ่ะ
มันนะผมแปลงมาเอา
เออปุ่นดอก หน้าปุ่น แผลไหนอันดอกฟักมีดอ่ะ นี่ดอกเออ ฟักมีดหายยุ่งนะ ผักสาวกรุงเทพครับผม ไป เดี๋ยวไปทำที่นะครับ ปิ๊กกันเลย ปิ๊กกันเลย <laughs> เฮียลังง่างยังเก่าเฮ้ย <laughs>
นี่มันดู
โอ้มาจอยดอกหอยรถเหรอเจ๊นะ มาจอยกะแม่โฮ้ย
จอมเล็กเก้านั่นน่ะ
<laughs> ลังง่างเหมือนเดิมอ่ะ
จอมเล็กเก้า
ลังง่างเหมือนเดิมอ่ะ <laughs>
โอ้ยมันมาปืนมันนั่นน่ะ โอ้ยมันเอาไม้งัดน่ะ
ขอมาลักนะ
ก็แล้วก็โอ้ยมันเอาไม้งัดน่ะ
โอ้สำเลิกกว่าเก่าอ่ะ
ทำเลิกก็
อ๋อ <laughs> เอ้ยไม่ได้คืนแล้ว ไม่ได้คืนง่ายแล้ว ลางงางนะครับผม <laughs> จุ่มผิวอ่ะ จุ่มผิวอ่ะ จุ่มผิวแล้ว ลางงาง นั่งนะครับ นั่งแท่นแล้ว นั่งแท่นเลย ว้าว โอ้ นั่งแท่นนะครับ <laughs> เออเฮ้ย ยุ่งอ่ะ ได้ออกไก่อ่ะ โอ้วีนนี่ดอ โอ้เขาไม้เขาวีนนี่ครับผม โซ่ ไม่เป็นท่าถ้าจะบอกเป็นท่าครับ ไอ้ยังไอ้ยังไอ้ยังเร็ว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 เอ้าเอ้า เอาเร็วเร็ว เอาเอา เอาเอาเอา อะไร คุณละคุณละ เฮ้ย โอ้ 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 เฮ้ยเอาเลยเฮ้ยยังหืม ยัง ยัง หันหางแล้วเฮ้ยหันหางแล้วอะไรอะไร หันหางแล้ว เอาแล้วบอ <laughs> เจ็บหัวเข่านะ เป็นดง ดงหนอลวก นะ
แล้วก็นี่
ดงหนอลวกดงหนอลวกของเราครับผม
ยอดเลย
<coughs> ดอก ปัดโอ้เฮ้ยจะเอาจะได้ลำเลือดนั่นเต้าเอา
พอได้เนี่ย
มาแล้วครับจากกรุงเทพ <laughs> ไป <laughs> ฝากสาวกรุงเทพครับผมไป
ว่าบน
เอา กินเต็มที่ครับกับนี้กินเต็มที่ <laughs> ดา นอรวกนอรวก